เฮ้ยเอารูปไอ้แบงค์เต้นเป็นภาพปกดีกว่าวันนี้ เดี๋ยวตัดลงเพจส่วนตัวด้วย <laughs> แบงค์จีหอย เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมจีหอยแล้วรันยาวเลยวะ
เพลงมันได้เพลงมันได้
ได้ภาพปกแล้วนะครับ ไม่ต้องดูแล้วบาสวันนี้
น้องกลัว
<laughs> นี่แหละคนทำงานหนัก
คนทำงานหนักก็ผ่อนคลาย
อันนี้คนทำงานหนักเหมือนกันเนี่ยแต่นี่เก็บอาการอยู่ <laughs>
เฮ้ยโซดาไปโอ้โหเลิกแล้ว
ไป
ซื้อดิ ไม่เล่นบาสแล้ว
แบงค์เอาเบอร์ไซแบงค์ไป
อีกเกมแล้วอีกเกมแล้ว
ซื้อแก้วมาด้วย2 ใบ ฮะ ของก็แบ่งกันกินดิ แบงแบงแบงไม่ลง ฮะ Where are you from โจกิบบังกล้องครับ เอ้ย เอ้ย อะไรนะ ทำไม ขาย ก็ยังคิดตลอดแหละ มันก็ยังเดี๋ยวกินเหล้ามันก็เป็นเหมือนเดิม
ตีกะหรี่ เก็บแล้วไม่ถึงเฮีย ใส่ตอนนี้หมดเลยเนี่ย
แบงค์ น้องไอรีนเขาบอกสงสัยพี่แบงค์หายเครียดแล้วคนละคนกับวันนั้นเลย
โอ้โหอย่าพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวกินเหล้ามันก็เป็นเหมือนเดิม
วันนี้กินไหมเนี่ยพี่
มันมีไม่กินเหรอ
ทุกวันเลยเหรอพี่
เหล้าอยู่ไหนเนี่ย
พกมายันสนาม
ไม่มันเหลือจากเมื่อคืน
อาทิตย์หนึ่งมี7 วัน
เนี่ย
กินเหล้าไปแล้ว5 วัน
โอ๊ตกินติดกันในวันที่10แล้ว
ทำลายร่างกายที่หมาย
ว่าเราอ่ะคนละกึ๊บ
ในวันนั้นอะแล้วก็เที่ยงคืนกลับ
เออ
ตี 3
ว่าเราคนละกึ๊บนั่งกินเหล้า
ใช่
บอกเลยไม่เหมือนเดิม
แต่ว่า
เมาไอ้เหี้ย
พี่ไอพ่อตาม
เฮ้ย โห
อย่าแซว
กินเบียร์ทิศแล้วเล่นดีนะ
พี่อะ กลับตั้งแต่ตี 1แล้ว
เด็กกระจอกเด็กกระจอก
ไม่ได้ไม่วันต่อไปต้องไปเริ่มงานที่ใหม่ให้ไปสภาพดีๆดีกว่า
แล้วพี่บอกหนูกลับไม่เกินเที่ยงคืนสรุปตี 3
ตี 4ไม่ใช่เหรอ ไม่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแบบนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแบบนั้นแล้ว
ไม่มีดึกช้ากว่านั้น
ช่วงนี้โดนอาญา
ใคร
อายารัก
อาญารักติดทันบนช่วงนี้ติดทันบน
แล้วคันนี้ถ้าจะหายากเลย
<laughs> ติดทันบนแบบหนักหน่วง
อุ้ย3 แต้ม
เอาพี่ปิ๊กปีหน้าผมกินเหล้ากับพี่ไม่ได้แล้วนะ ได้โควต้าเดือนละ2 ครั้ง
เดือนละสองครั้งก็ สองครั้งกินเหล้าอีกสองครั้ง
ครั้งหนึ่งเช้าครั้งหนึ่งเย็น สองครั้งเนี่ยครั้งหนึ่งเช้าครั้งหนึ่งเย็น
ไม่ก็สองครั้งมึงกินเหล้าแล้วอีกสองครั้งมึงกินน้ำเปล่า
อะไรครับเนี่ย โอ้ย หิวหิว
เออ
หิว
อย่าเพิ่ง
แผนกล้องหน่อยแผนกล้องหน่อย
อย่าเพิ่งไอ้เหี้ย
เคยดูคลิปที่ฝรั่งมันทำว่าแบบจะไปเล่นบาสแล้วสะพายกระเป๋าเนี้ยสะพายออกมาบอกแฟนไปเล่นบาสแล้วกระเป๋ากิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเสียงแก้วเสียงขวดเต็มกระเป๋าแล้วเดินออกไป ไปเล่นบาส ไม่หรอกเมื่อวานมันกินกันเยอะกินตั้ง 6-7 คนไอ้เหี้ย
แล้วจบที่อะไรเล่า
โอ้ยเหี้ย คราวแรกมึงเอาไปแจกสาวกูเห็น
ไม่ใช่ไม่ได้พูดถึงกันนะ
เอาเหล้าช็อตไปแจกสาว
เราอ้าวแลกกันอ่ะแลกกันไหม1,200มาโดนเพราะอะไร
1,200อ่ะ
อ้าวแลกไหมล่ะ
กูติดตามเขามานานแล้วกูอยากทำความรู้จัก
มึงมีเฟซเขาอยู่แล้วด้วยไอ้เหี้ยแค่หา
หาเฟซไม่เจอไงโมโหไอ้เหี้ย
ถ้าหาเฟซเจอก็ไม่มีปัญหาอะไรไอ้เหี้ย
ซื้อเหล้าช็อตแม่งเลย เนี่ยทำงานมา3 วันนะจ่ายค่าเหล้าเมื่อวานหมดเลยเหี้ย
กูไม่ได้มาแจกสาวกูเดินไปชนแก้วเขาเฉย
เพื่อนกูเห็นเพื่อนกูไม่เมาแต่กูเมา เพื่อนกูมีสติสุดแล้วในร้านอ่ะ
ก็ถูกไม่มี ไม่อยากพูด
เฮ้ย
เฮ้ยเกินไปไอตัวนู้นน่ะ
เดี๋ยวใหญ่เห็นว่าแดกเหล้าแล้ว
เพลงมันได้เหรอเนี่ยเพลงมันได้
เดี๋ยวใหญ่เห็นว่าแดกเหล้าแล้วร้องไห้อีกนะ
ร้องไห้แหง
วันนี้ปะเนี่ยพี่
นี่ไงมีเหล้า
มันไม่ต้องแดกเหล้ามันยังทำเสียงเครือได้เลย
ที่นี่เลยไม่ต้องไปไหนกินข้างล่างแหละ
เออนั่งกินที่นี่แหละนั่งกินที่นี่แหละ
จะได้กินจะได้กลับไวๆนี่เขาไล่เที่ยงคืน
เออไม่งั้นถ้าไปร้านมันจะ
มันจะนาน
แต่พี่ไม่กินนะวันนี้พี่นั่งคุยด้วยเฉย
ก็ไม่เป็นไร
ไม่นับพี่นะพ่อตาม
ฮะ เชื่อป่ะวันนี้ออกมาปุ๊บพ่อถามวันนี้มีใครมาบ้างอ๋อมีพี่บอลพี่แบงค์พี่ปิ๊ก อ้าวครบแก๊งนี่วันนี้จะไปกันต่อหรือเปล่าล่ะ
<laughs> รู้เลยอ่ะ
เออ
แต่ก่อนพ่อจะห้ามเดี๋ยวนี้พ่อบอกอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องกินอีก
เออ
เผื่อกระเพาะไว้พรุ่งนี้ด้วย
พอพรุ่ งนี้มีโอ๊ตมีปาร์ตี้บริษัทไงแล้วพ่อบอกนะอย่ากินเยอะนะคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องกินอีกเยอะ
พี่เอกไอเราจับฉลากอาทิตย์หน้าใช่ไหม
ใช่
ไอแว่นนี่มันออ่างอะไร
เยี่ยมเจ็ด
จะเอาวอแหวนหรือออ่างอ่ะ
เอาอ่างดีกว่า
โอ้ยแปลอีกแล้ว ออ่าง
มาแล้วเนี่ย
ออ่างอะไรดี โอ้ยออ่างอาบน้ำออ่างอาบน้ำ ฮิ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 หนึ่งทีฮิฮิ โอ้ยมีลำโพงด้วยข้างล่างสบายแล้ว
โฟมเดียวพอเหรอพี่
มีสอง
เดี๋ยวพอ
หมดเหรอ
เอามาสองขวด
อ้าวโอเคสบายดิ
ไม่แต่ก็ไม่ต้องกินให้หมดก็ได้ขวดหนึ่งอ่ะตอนแรกไก่แบบ เก็บไว้กินอะไรเงี้ยว่าไป ไม่หรอกประเด็นคือวันนี้กูไม่กินกูไม่อยากให้เปิดอีกขวด
ตลกอ่ะ
ตลกไอ้แบงค์ที่ร้องไห้เหรอ
แล้วทุกคนละตลก
เฮ้ยพี่ไม่มีเรื่องให้ล้อ
ไว้เพราะว่ากูหัวล้าน
เออ
แต่กูไม่กลัวภรรยา
เลี้ยงค่าสนามเลยเลี้ยงค่าสนาม
เฮ้ยเฮ้ย
เชียวแข่งยิงสามกันเหรอวะ
เหี้ย ไอรีนได้ยินนะ ไอรีนได้ยินทุกคำเลยนะ
ขนาดยังไม่ได้กินเลย
อ้าวแล้วพี่ไม่เต้นอ่ะ
นี่เราอยู่ในดงอะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเร็ว
หมดความน่าซูดเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพอเลิกเล่นเสร็จกูตัดคลิปนี้ลง story เลย ยาวไปยาวไป อะไรอ่ะ อย่างนั้นนะมันไม่ดีดูดวันละสองทีก็พอก็พอ ดูดแล้วก็มานั่งหัวเราะ
ไม่กล้าถ่ายบาสอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ตัวอะไร ดูอะไรนี่
แล้วพี่เลยก็พูดทำไมไม่เคยส่งมันเลย